ในอดีตกาล ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเล มีตำนานเล่าขานถึงหินวิเศษ ซึ่งมีพลังอำนาจในการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งให้กลายเป็นทองคำ ผู้คนต่างพากันฝันถึงความมั่งคั่งและชีวิตที่ดีขึ้นจากการครอบครองหินวิเศษนี้ แต่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันมีจริงหรือไม่ และมันถูกซ่อนอยู่ที่ไหน ท่ามกลางความฝันและความหวัง ชายหนุ่มผู้หนึ่งมีนามว่ากิจ ก็เป็นคนหนึ่งที่หลงใหลในเรื่องราวของหินวิเศษนี้ เขาใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านอย่างยากจน และการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาดูเหมือนจะเป็นไปได้ยาก หากไม่มีสิ่งวิเศษเข้ามาช่วยเหลือ วันหนึ่ง กิจตัดสินใจที่จะออกเดินทางตามหาหินวิเศษ เขาเชื่อว่าถ้าหากเขาได้ครอบครองมัน ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เขาเดินทางไปตามแนวชายฝั่ง มองหาหินวิเศษ ท่ามกลางก้อนหินนับพันที่กระจายอยู่บนชายหาด ด้วยความมุ่งมั่น เขาหยิบหินขึ้นมาตรวจดูทีละก้อน หากมันไม่ใช่หินวิเศษ เขาจะโยนมันทิ้งลงทะเลอย่างไม่ลังเล กิจทำเช่นนี้ ซ้ำไป ซ้ำมา จากวันกลายเป็นเดือน จากเดือนกลายเป็นปี จนมือของเขาแทบจะคุ้นเคยกับการหยิบหินขึ้นมา และโยนมันลงทะเลโดยไม่ต้องคิด ในที่สุด วันหนึ่ง ท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผา และเสียงคลื่นที่ซัดซ่า กิจก็หยิบก้อนหินหนึ่งขึ้นมา เป็นหินที่ดูธรรมดาเหมือนก้อนอื่นๆ แต่ทว่ามันมีความอบอุ่นอย่างประหลาดเมื่อสัมผัส มันคือหินวิเศษที่เขาตามหามาตลอดเวลา แต่ด้วยความเคยชิน กิจก็เผลอโยนมันลงทะเลไปโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นเอง เขาก็หยุดนิ่งไป ราวกับเวลาได้หยุดเดิน เมื่อเขาตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น หัวใจของเขาเต้นแรง ด้วยความตื่นตระหนกและความเสียใจ กิจยืนค้างอยู่ริมทะเล มองดูคลื่นที่ซัดหินวิเศษลงไปใต้ผิวน้ำ รู้สึกเหมือนความฝันของเขาเพิ่งถูกกลืนหายไปในทะเลกว้างใหญ่ หลังจากความตกใจครั้งแรก กิจนั่งลงบนทราย หัวใจของเขาหนักอึ้ง แต่หลังจากที่เขาผ่อนลมหายใจ และทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น เขาก็พูดกับตัวเองว่า ต้องเริ่มต้นใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ย ถึงแม้เขาจะสูญเสียหินวิเศษที่ตามหามานาน เพราะความเคยชิน แต่กิจก็รู้สึกได้ว่าเขายังมีความหวังอยู่ แม้เขาจะต้องเริ่มต้นการค้นหาใหม่ แต่ครั้งนี้เขาตั้งใจว่าจะไม่ปล่อยให้ความเคยชินมาบดบังโอกาสเขาอีก บางทีหินวิเศษอาจไม่ได้มีเพียงก้อนเดียว และบางทีโอกาสดีๆ ก็อาจจะมาหาเขาอีกครั้งในอนาคต บ่อยครั้งที่เราพยายามค้นหาสิ่งที่ต้องการมาตลอดชีวิต จนกระทั่งวันหนึ่งที่เรามีโอกาส แต่ด้วยความเคยชินในชีวิตประจำวัน เราก็มองข้ามโอกาสนั้นไป โอกาสที่อาจจะไม่ปรากฏบ่อยนัก อย่าปล่อยให้ความเคยชินทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆที่ผ่านเข้ามา แต่หากคุณพลาดไปแล้ว ก็ไม่เป็นไร อย่างที่ชายในเรื่องนี้รู้ หินวิเศษไม่ได้มีแค่ก้อนเดียว